มีธีมงานแต่งงานแล้ว แต่เลือกการ์ดแต่งงานยังไงให้เข้ากับธีมของคุณ คลิปนี้มีคำตอบ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ การ์ดแต่งงานนะคะก็เหมือนใบปะหน้าของเราเลยค่ะ ว่าธีมงานแต่งงานของเราหรือว่ารูปแบบการจัดงานแต่งงานของเราจะเป็นสไตล์ไหนจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ จะเป็นงาน outdoor indoor หรือว่าจะเป็นสไตล์หรูหราหรือว่ามินิมอลเนี่ยการ์ดแต่งงานนะคะ ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้แขกของเราเข้าใจธีมงานของเรานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นิวก็จะมีเทคนิคดีๆมาบอกกันค่ะ ว่าเราควรจะเลือกการ์ดแต่งงานยังไงให้เข้ากับธีมงานของคุณค่ะสำหรับใครนะคะที่มีธีมงานหรูหราหรือว่า glamorous นะคะ ลักษณะงานแต่งงานของเราเนี่ยก็มักจะดูหรูหราดูสง่างามแล้วก็อาจจะเป็นจัดในสถานที่โรงแรมหรูๆนะคะ หรือว่าสถานที่จัดงานแต่งงานที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกแล้วก็ดูมีสไตล์นะคะ เพราะฉะนั้นการ์ดแต่งงานที่เหมาะกับธีมนี้ก็จะเป็นลักษณะการ์ดที่เป็นโทนสีทอง สีขาว สี rose gold นะคะ หรือว่าจะเป็นสีครีมเนี่ยก็ได้ ก็จะช่วยเน้นความหรูหราให้กับการ์ดของเราค่ะ หรือจะเป็นสไตล์ที่เป็นการ์ดจั่วปังก็ได้ มีการปั๊มฟอยล์เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟอยล์สีทองให้พิเศษกว่าเดิมเนี่ยก็สามารถปั๊มเป็นฟอยล์นูนได้เลยค่ะ ส่วนลวดลายนะคะ ก็จะเน้นเส้นโค้งที่มีความเรียบหรูแล้วก็มีความเป็นทางการค่ะ เคล็ดลับเพิ่มเติมนะคะ เราอาจจะเลือกใช้ฟอนต์ที่ให้ความรู้สึกหรูหราอย่างเช่น serif font หรือ script font ฟอนต์ตัวเอียงเนี่ยก็จะช่วยให้เพิ่มความรู้สึกคลาสสิกแล้วก็ดูหรูหราช่วยส่งเสริมให้การแต่งงานของเราดูมีระดับมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะก็คือธีมงานแต่งงานสไตล์มินิมอลไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีสไตล์มินิมอลเนี่ยก็ยังคงอยู่ค่ะสำหรับสไตล์นี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าน้อยแต่มาก เพราะองค์ประกอบในงานนะคะ ก็จะไม่มีการดีไซน์อะไรที่เยอะแยะมากจนเกินไป จะเน้นความเรียบแต่ว่าดูเท่ดูโก้เข้าไป ส่วนการ์ดแต่งงานที่เหมาะกับธีมมินิมอลนี้นะคะ ก็จะเป็นการ์ดที่เป็นเน้นโทนสีเรียบๆอย่างเช่น สีขาว สีครีม สีเทานะคะ หรือว่าจะใช้โทนสีอ่อนๆก็ได้ค่ะ การออกแบบเนี่ยก็จะเน้นสไตล์เรียบๆนะคะ จะเน้นการใช้ฟอนต์ที่มีความโดดเด่น แล้วก็คมชัด แต่ว่ายังดูเรียบง่ายอยู่ค่ะ จะเน้นการใช้เส้นตรง แล้วก็การจัดวางแบบที่ทันสมัย สามารถเพิ่มความพิเศษโดยการปั๊มฟอยล์หรือการปั๊มนูนก็จะดูสวยแล้วก็ดูพิเศษกว่าเดิมด้วยค่ะ ถัดมาสำหรับใครที่มีธีมงานที่เป็นแนวธรรมชาติ หรือว่าการจัดงานในสวนเรียกได้ว่าธีมนี้เนี่ยยังไงก็ฮิตมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะการจัดงานที่อยู่ในรูปแบบของ outdoor ส่วนการแต่งงานที่เหมาะกับธีมสไตล์นี้นะคะ แน่นอนค่ะตัวสีพื้นเนี่ยเราก็จะเน้นไปทาง earth tone ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลสีเขียวหรือว่าสีครีมนะคะ ถ้าเกิดใครชอบสีพาสเทลเนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ว่าปรับเป็นโทนสีอ่อนๆนะคะ ลวดลายเนี่ยก็จะเน้นเป็นลวดลายจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นลายไม้ลายใบไม้ หรือว่าดอกไม้ที่มีองค์ประกอบเข้ามาตกแต่งนะคะ หรือบางคนอาจจะลองเลือกสไตล์ที่เป็นการ์ด craft งาน handmade เข้ามาดูนะคะ อาจจะมีดอกไม้เป็นองค์ประกอบด้วยเนี่ยก็จะดูเข้ากับงานแต่งงานของเราที่เป็นสไตล์ outdoor นะคะ ถัดมานะคะก็คือธีมงานแต่งงานชายทะเลธีมงานสไตล์นี้ก็ยังเน้นแนวที่ให้ความรู้สึกธรรมชาติแต่จะเพิ่มโทนสีที่เป็นพวกสีที่เป็นสีเกี่ยวกับทะเลนะคะว่าจะเป็นโทนสีฟ้าสีครามหรือว่าสีน้ำตาลอ่อนๆที่เป็นเหมือน เม็ดทรายนะคะ ส่วนการ์ดแต่งงานที่เข้ากับธีมนี้แน่นอนค่ะ ก็จะเป็นการ์ดโทนสีฟ้า สีขาวว่าอาจจะมีการแซมด้วยสีเขียวหรือว่าสีครีมเข้าไปก็ได้ค่ะ บนตัวการ์ดนะคะ อาจจะใส่เป็นภาพพรีเวดดิ้งของบ่าวสาวที่ถ่ายริมทะเลผสมกับลายกราฟิกที่เป็นรูปคลื่นหรือว่ารูปสัตว์ทะเลอะไรเข้าไปเนี่ยก็ดูน่ารักไปอีกแบบค่ะ ถัดมาค่ะก็เป็นธีมการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมก็คือคู่บ่าวสาวเนี่ยจะเป็นคู่รักต่างแดนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธีมนี้ค่ะก็ถือว่าเหมาะมากๆเลย โดยที่คู่บ่าวสาวอะค่ะ ก็มักจะเอาวัฒนธรรมของแต่ละประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมกันอยู่ในงานแต่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นการแต่งงานที่เราแนะนำสำหรับธีมนี้อย่างแรกเลยเนี่ยเลือกใช้สีสันที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละวัฒนธรรมนะคะ อย่างเช่น สีทองหรือว่าสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นโทนสีพาสเทลก็ได้ค่ะ บนตัวการ์ดแต่งงานเนี่ยอาจจะใช้ภาพถ่ายพรีเวดดิ้งของคู่บ่าวสาวนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวการ์ตูน character ที่ทำให้การแต่งงานเนี่ยดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ภาพวาดเนี่ยก็อาจจะสื่อถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างของเราได้ดีเลยค่ะ ถัดมาค่ะก็คือเป็นธีมงานแต่งงานที่ดู modern ธีมงานแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นธีมงานที่ให้ความรู้สึกทันสมัยนะคะ แล้วก็ดู modern มากๆเลย การตกแต่งเนี่ยก็จะเน้นลวดลาย structure ที่ดูทันสมัยนะคะ อาจจะดูมีความมินิมอลปนเข้าไปด้วยนะคะ ส่วนการแต่งงานที่เหมาะกับธีมงานแบบนี้ก็คือเรามักจะเน้นองค์ประกอบหรือว่าการจัดวางที่ดูเรียบหรูแล้วก็ดูโดดเด่นนะคะ โดยสีที่เรามักจะนิยมใช้เนี่ยก็จะเป็นโทนสีขาว สีเทานะคะ หรือว่าสี earth tone ก็ได้ หรือว่าใครที่ชอบสีโทนเข้มเนี่ยก็สามารถใช้โทนสีน้ำเงินเข้มนะคะ หรือว่าสีน้ำตาลเข้มเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ส่วนตัวฟอนต์ค่ะ เราก็จะแนะนำเป็นทั้งแบบ sans serif แล้วก็ serif นะคะ ที่มีเส้นคมชัดให้ความรู้สึกทันสมัยแล้วก็เป็นทางการด้วยฟอนต์เนี่ยก็จะนิยมให้อ่านง่ายแล้วก็ดูไม่ซับซ้อนนะคะ ถัดมาค่ะก็คือธีมงานที่เป็นธีมสไตล์วินเทจหรือว่าย้อนยุคนะคะ เรียกได้ว่ากลับมานิยมอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ เพราะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยได้จัดธีมงานที่ทำให้เพื่อนๆ หรือว่าแขกที่มาในงานนะคะ ได้แต่งตัวย้อนยุคเพื่อที่จะมาในงานของเรานะคะ ส่วนการแต่งงานที่เหมาะกับธีมแบบนี้ก็คือการที่เน้นโทนสีอบอุ่น ไม่ว่าจะเป็นสีเบจสีทอง หรือว่าสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็สามารถเลือกใช้โลโก้ที่ให้ความรู้สึกย้อนยุค อย่างเช่นฟอนต์ตัวหนา หรือว่าฟอนต์ที่มีหัวโค้ง หรือเป็นตัวอักษรที่เป็นลักษณะดิสโก้ก็ได้ อันนี้ก็จะขึ้นกับว่าของเราอ่ะเป็นแนววินเทจแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ อีกธีมงานแต่งงานที่น่าสนใจก็คือธีมเทพนิยายค่ะ อันนี้เรียกได้ว่าใครจัดงานแล้วอยากจะฟุ้งออกมาเป็นสไตล์ไหนเนี่ยก็จัดเต็มได้เลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วค่ะ ก็เป็นลักษณะธีมงานที่อาจจะเป็นออกแนวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายก็ได้ หรือว่าจะเป็นธีมที่เป็นดูแฟนตาซีไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คู่บ่าวสาวจะจินตนาการได้เลยค่ะ ส่วนการแต่งงานที่เหมาะกับธีมงานสไตล์นี้ก็คือการใช้ลวดลายโรแมนติก หรือว่าสีชมพูพาสเทล สีม่วงลาเวนเดอร์ หรือแม้แต่สีฟ้านะคะ การเพิ่มการตกแต่งด้วยการปั๊มฟอยล์หรือว่าการปั๊มนูนเนี่ยก็จะเพิ่มเทคนิคความหรูหราค่ะ เราสามารถดีไซน์โดยใช้เทคนิคพิเศษต่างๆ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ pop-up นะคะ หรือว่ามี องค์ประกอบที่มีหลาย ๆ layer นะคะ หรือว่าการเปิดขึ้นมาแล้วมีมิติอีกมิติหนึ่งเด้งออกมา เพื่อให้การ์ดแต่งงานของเราเนี่ยดูมีความหลากหลาย แล้วก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่จัดงานธีม colorful หรือว่าธีมที่มีสีสันสดใสเนี่ยธีมนี้นะคะก็ทำให้แขกที่มาในงานเนี่ยรู้สึกสนุกสนานไปกับธีมงานของเรานะคะ เพราะว่าก็จะมีสีสันที่หลากหลายอยู่ในงานนะคะสำหรับการ์ดแต่งงานที่เหมาะกับธีมนี้นะคะการ์ดก็จะเน้นโทนสีที่ดูสดใส ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีเหลืองหรือว่าสีเขียวนะคะแล้วก็เน้นการตกแต่งในการ์ดอาจจะเป็นพวกลวดลายดอกไม้นะคะ หรือว่าจะลองใช้ลูกเล่นเป็นพวกงาน pop-up ต่างๆ ก็จะทำให้แขกที่ได้รับประทับใจการ์ดแต่งงานของเราด้วยค่ะ และธีมสุดท้ายค่ะ ก็คือธีมงานแต่งงานแบบไทยสำหรับใครที่จัดงานแต่งงานแบบไทยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยธีมงานแบบไทยก็ยังสามารถมาประยุกต์ใช้ให้ดูทันสมัยได้นะคะ ซึ่งมันก็ขึ้นกับองค์ประกอบที่เราตกแต่งอยู่ในงานแต่งงานของเราด้วยค่ะ แล้วก็รวมถึงการ์ดแต่งงานที่เราจะแจกให้กับแขกด้วยนะคะสำหรับการ์ดแต่งงานที่เหมาะกับธีมนี้นะคะ การ์ดที่ใช้เนี่ยก็ควรจะสื่อถึงความเรียบหรูแล้วก็มีเอกลักษณ์ด้วยค่ะ สามารถเลือกใช้ลวดลายไทยแบบดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นลายดอกบัวลายกนก หรือว่าลายพฤกษาเนี่ยเข้ามาประกอบในการดีไซน์การ์ดแต่งงานก็ได้ค่ะ โลโก้ของคู่บ่าวสาวเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ก็ดูเก๋ไปอีกแบบโทนสีที่เราควรจะเลือกใช้เนี่ยก็อาจจะแนะนำเป็นโทนสีชมพูกะปิ สีขาวมุก สีครีม หรือว่าโทนสี earth tone ก็สามารถใช้ได้นะคะ เพิ่มเทคนิคพิเศษพวกการปั๊มฟอยล์เข้าไปค่ะ ก็ทำให้การแต่งงานของเราเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ถ้าเราอยากให้มันดูมีความเป็นไทยนะคะ อาจจะทำเป็นสไตล์การ์ดพับหรือว่าการ์ดเลื่อนที่สามารถซ่อนรูปอยู่ข้างในก็เป็นได้ อันนี้ก็ดูเป็นอีกลูกเล่นที่ดูเก๋มากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับธีมงานทั้ง 10 ธีมงาน รวมถึงเทคนิคการเลือกการ์ดแต่งงานให้เข้ากับธีมงานด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคู่บ่าวสาวนะคะ ส่วนถ้าใครชอบเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับงานแต่งงานแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ